สวัสดีครับวัยรุ่นไทยสายเสี่ยงดวงทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับอาตี๋เป็ดเช่นเคย เพิ่มเติมคือรอเหมือนเดิม วันนี้ก็มาในเกมอะไร ตลาดน้ำแล้วกัน ง่ายๆ พูดกันง่ายๆเลยว่าตลาดน้ำแห่งความมั่งคั่งหรือเปล่า หรือเกลืออาตี๋เล่นไม่เคยจะได้ในเกมเนี้ยก็พกทุนมาที่ห้าร้อยบาทนะ มาดูกัน มาบ้าบอคอพอคอยพ่อกันทุยลิ้นพันกันหมดแหละ ให้ตายเถอะ จัดไปเลยมาห้าทีมาดูกันอติจะรอดหรือเปล่า เออย่างนี้ก็ยังจ่ายอยู่ด้วยผักกระหล่ำเจ็ดร้อยสี่สิบแล้ววายคู่อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบไปสิครับ วายยังจ่ายอยู่ เก้าร้อยหกสิบ มาวะกดไปห้าที scatter ต้องเข้าแล้วหรือเปล่ามึงบ้าบออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยวายคู่อย่างนี้ scatter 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 โอ้โห scatter เข้ามาแล้วพี่น้องมันเป็นไปได้จังไดนี่โอ้โห เติมจนหลอนอะเติมจนเติมจนเข้าอะ จะทำคอนเทนต์ไงชอบทำคอนเทนต์ไง โธ่ ก็มาลองดูอะ ตีแบบชอบทำคอนเทนต์ไงคอนเทนต์บ้าบออะไรแบบเนี้ย มาดูกันว่าตีจะรอดหรือจะร่วงนะทุกคนใครที่ชอบตีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตีด้วยนะอยากให้ตีเล่นเกมไหนแบบนี้ทำแบบนี้ก็คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวตีจัดให้แบบ โหบ้าคลั่งหมดบ้าคลั่งเออจัดไปดิรออะไรพี่น้อง เออวายคู่อย่างนี้วายคู่อย่างนี้มะนาวมะนาวทั้งสวนบอกเลยโอ้โหกระหลำกระหลำ กระหลำกระหลำกระหลำทั้งสวนหรือเปล่ากระหลำทั้งสวนครับเจ็ดพันสองเป็นไงล่ะโคตรสุดเออหือวายหลังอย่างนั้นจะได้ใช้หรือเปล่าโอ้โหโคตรเสียดาย สำหรับสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดตีไม่แนะนำให้เล่นตามนะดูเพื่อความบันเทิงก็พอเข้าใจปะเออเก้าพันเจ็ดเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมามามาต้องมาแล้ววันนี้ตีแม่งคึกว่ะเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยคึกชิบหาย สงสัยโดนตัวดีเมื่อวานนี้หรือเปล่านะเออ หมาหมาชมพู่ชมพู่เลมอนเออเออต้องมาแล้วดอกอัญชันดอกอัญชันดอกอัญชันไม่มีอืมเอมาก่อนสิบต้องเข้าแล้วหรือเปล่าอืมสิบสิบสิบอืมวายคู่อย่างนี้ยังได้ใช้อยู่ด้านหลังขออีกหนึ่งทีโอ้โหวายคู่อย่างนี้ไม่ได้ใช้จัดไปที่คูณสิบสี่นะครับตอนนี้ จะบ้าบอจริงๆมันเป็นไปได้อย่างใดนี่ ลุ้นกันต่อยาวๆไปเลยมาดูกันโอ้โหสิบสี่เคมาดิเออ ขอแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะวันเนี้ยเออขอไม่เจ็บมากขอไม่เจ็บมากมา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 เออเจยังจ่ายอยู่แล้วต่อด้วย A หรือเปล่ามะนาวก่อนมะนาวมาก่อนอะไรชมพู่ชมพู่ A A A C D C เอออะไรสักอย่างโธ่ บทจะมาก็มาบ้ามะเนี่ย ก็เวลาเดิมนะใกล้ๆเที่ยงเลยบ่ายๆถึงเที่ยงเนี่ยประมาณเนี้ย ก็ซื้อไปแล้วนะหลายรอบนะลองหลายรอบแล้วนะเติมเติมจนหลอนนะ จริง คิดดูกว่าจะได้ คอนเทนต์นี้ เออมาดิ เติมจนหลอนเหมือนกันบอกเลยก็คูณที่สิบเก้าแล้วอะ บ้าปะเนี่ยเออหมดไปแล้วโอ้พระเจ้า เออสองหมื่นเก้าเป็นไงล่ะโดนบ้างโดนตีเล่นบ้างเป็นไง เออของจริง เออจุกจุกสองหมื่นเก้าก็มาดิครับเออไปเพิ่มเลยเพิ่มมาเลย เพิ่มแล้วก็ซื้อไปดิรออะไรอะ หกมาที่ห้าร้อยไงก็เอากำเอากำไรซื้อละกัน ชิวๆ ขอแบบจุกๆเลยขอแบบจุกๆเลยหนึ่งทีหนึ่งทีเออเข้ามาห้าตัวอย่างนี้หวานเจี๊ยบเลยสิบสี่หมุนนะมึงอย่าว่าวหมดนะ มึงว่าวหมดนี่กูทุบเลยนะ บอกเลยไม่พังว่าวหมดอ่ะ เออมาดิก็มาดิเออ หมดปลาคังเว้ยเอาวะเอาวะ ต้องเข้าแล้วพี่น้อง มาดิมาดิ เอ้ยเงียบไปแล้วครับเงียบไปแล้วครับพี่น้องบ้าปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าไอ้แค่คูณสองเลยหกหมุนบ้าปะเนี่ยมันจะได้หรือเปล่า เออมานี่เลมอน เคสวย เออเอมาอยู่ สิบสวยสิบเจสวยต่อต่อดอกจันอู้ โคตรจะเสียดายตอนนี้คูณหกนะยังมีหวังอยู่นะซื้อไปที่หมื่นห้านะทุกคนตอนนี้มันได้มาที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทนะ อย่านะอย่าว่าวนะ เออเจก็ยังมาอยู่จัดไปที่ สองพัน เออคูณหนักแล้วจ่ายหนักนะถ้ามันจ่ายอะแต่ไม่รู้ว่าแม่งจะจ่ายหรือเปล่าไอ้ตลาดน้ำเร็วๆเออ ผักกาดมาแล้วสิบมาแล้วอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับโอ้โหวายสามแถวอย่างนี้เรียบร้อยเต็มคาราเบลไปที่ห้าหมื่นห้าขออีกได้ไหมโอ้โหโคตรเสียดาย เฮียห้าหมื่นห้ามึงบ้าเปล่าโอ้โหหกหมื่นอ่ะเออเอาดิ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วพี่น้อง เอาดิมาดิก็มาดิตลาดน้ำโดนมั่งโดนมั่งมึงอ่ะ เออเฮียเล่นไม่เคยจะแตกเป็นไงล่ะโดนมั่งวันเนี้ย ก็โดนเล่นไปดิ เอ้ย แม่งเหมือนฟิวจะขาดว่ะเออ จะหลุดว่ะวันเนี้ย เหมือนของจะหลุดเออมาดิ เออทั้งเกมอ่ะเออ โหยโคตรเอาเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะโอ้โหทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นบอกเลย เอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัดเออมาดิ โอ้โหเอาเว้ยหมุนต่อเหี้ยไม่แสนไม่เลิกไม่แสนไม่เลิก ถ้าไม่จ่ายก็จะเลิกเออถ้าไม่แสนไม่เลิกเออ ขอสักทีเออหมึกแพงสามพันหกเออใกล้แสนแล้วใกล้แสนแล้วถึงฝันหรือเปล่า โอ้โหว่าอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับที่สี่หมื่นสองร้อยเรียบร้อยต่อด้วยต่อด้วยอะไรต่อด้วยเคหรือเปล่าเออเบาเบาจัดเบาจัด โอ้โหไปที่แสนสามแล้วนะตอนนี้แม่งโคตรสุดเจอวายสามแถวเข้าไปอะเรียบร้อยไปดิ ก็เรียบร้อยไปดิครับตลาดน้ำเป็นไง โอ้โห สุดยอด ของจริงบอกเลยเฮ้ย เฮ้ยเข้าปะเข้าดิเฮ้ยเป็นสี่ร้อยบ้าปะเนี่ยเอ้ยเข้าเว้ยเรียบร้อยอีกแล้วบอกเลยมันเจี๊ยบเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เฮ้ยขอเจ็ดขอเจ็ด ขอเจ็ดได้หรือเปล่า ขอเจ็ด โอ้โหหกมาเลยวะโคตรโลภกูนี่โคตรโลภเลยอติโคตรโลภเลยวะ มึงบ้าเปล่าเฮ้ยมาพูดแล้วของขึ้นสิบหกหมุนนะ อย่าว่าวหมดละกันแค่นั้นแหละ ขอมาขอมา ของต้องมาแล้วหรือเปล่ามาดิ ก็มาดิเออมาโอ้โห ว่าวไปสามแล้วนะ เอาวะเอาวะเลมอนยังจ่ายอยู่ scatter มาขวางละโอ้โหรายการจ่ายกูทำเหี้ยอะไรนะเพื่อน พระเจ้า อือหือสวยสวยคุณยังเบา เออ โอ้ย คูณที่สี่แล้วโคตรเบาเลยเจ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 แล้ววายคู่สวยอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ A B A อีก Y สามแถว เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหสามหมื่นเก้าขออีกทีเออตัวแพงๆสองหมื่น โอ้โหไม่มีอะไรจะพูดเลยว่ะสี่หมื่นโอ้โห พระเจ้าแสนสอง ไอ้เหี้ย มึงบ้าปะเนี่ย แม่งโคตรสุดมึงอย่าว่าวหมดนะ เอาดิมึงมาดิ เขาเป็นสี่ร้อยอ่ะมึงบ้าปะเนี่ย มามา มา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 ไอ้เหี้ยมึงว่าวหมดไม่ได้นะเพื่อนพระเจ้ามึงเห็นว่าว เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิ ไม่เอา โอ้โห เรียบร้อยไอ้เหี้ยว่าวซะหมดเลยเฮ้ยมาดิ โอ้โหคนน่าเกลียดไอ้เหี้ย โอ้พอเลยรู้เลยว่า จะเป็นยังไงใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาตี๋เป็ดด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาตี๋เป็ดหนึ่งสองสามมาแสนสองมา โคตรสุด สำหรับวันนี้อาตี๋ขอตาลัวตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีจ้า